รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านวิชาการ ประเภท การจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมค่ายส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ การแข่งขันซูโดกุ ผู้นำเสนอผลงาน นางสาว Kanyaporn Rakmit ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนประดู่แก้วประชาสรรค์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากการรวบรวมข้อมูล ทั้งจากการประเมินด้วยแบบวัดผลสัมฤทธิ์และการประเมินตามสภาพจริง จากแผนการจัดการเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์ พบว่าผู้เรียนมีศักยภาพที่แตกต่างกัน การรับรู้เนื้อหาของแต่ละคนไม่เท่ากัน นักเรียนส่วนใหญ่ขาดการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งมีผลต่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับความคิดรวบยอด คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งเกมซูโดกุสามารถฝึกกระบวนการคิดเป็นระบบ ฝึกทักษะการสังเกต จัดลำดับ รวมถึงสมาธิได้ จากความสำคัญดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนเล็งเห็นว่าเกมซูโดกุสามารถช่วยพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียนได้ จึงได้จัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ การแข่งขันซูโดกุขึ้น 2. วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 2.1 วัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การสังเกต การแก้ปัญหาของนักเรียนอย่างเป็นระบบและเป็นเหตุเป็นผลได้ 2.2 เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนประดู่แก้วประชาสรรค์ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 245 คน เชิงคุณภาพ นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด การสังเกต การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และเป็นเหตุเป็นผล 3. ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 3.1 ประชุมคณะกรรมการแต่ละฝ่าย 3.2 จัดกิจกรรมค่ายตามแผนงานหรือโครงการที่วางไว้ 3.3 ดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอนดังนี้ 3.3.1 ชี้แจง แนวทางและให้ความรู้ก่อนดำเนินการจัดกิจกรรม 3.3.2 ดำเนินกิจกรรมแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มเรียนรู้วิธีการเล่นซูโดกุทั้ง 10 รูปแบบตามเกณฑ์การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน จากนั้นจัดให้แต่ละกลุ่มมีการแข่งขันซูโดกุ และให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายต่อไป 3.3.3 ดำเนินการแข่งขันซูโดกุระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากตัวแทนแต่ละกลุ่ม 3.3.4 สรุปผลการแข่งขัน 3.4 ประเมินผลการดำเนินงาน 4. ผลการดำเนินงาน 4.1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการจัดวางตัวเลขลงในช่องว่างให้ครบบนตารางที่กำหนด และมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล 4.2 ผลที่เกิดกับสถานศึกษา จากการจัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ การแข่งขันซูโดกุทำให้ครูผู้สอนค้นพบนักเรียนที่มีศักยภาพในการแข่งขันซูโดกุ และสามารถส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถในการแข่งขันซูโดกุ ให้มีการพัฒนาทักษะ และสามารถแข่งขันภายนอกสถานศึกษาทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือการแข่งขันในระดับอื่น ๆ ต่อไป 5. ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยความสำเร็จ ได้แก่ ผู้อำนวยการและคณะครูที่ให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี 6. บทเรียนที่ได้รับ ข้อสรุป จากการจัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ การแข่งขันซูโดกุ พบว่านักเรียนมีความเพลิดเพลิน ช่วยให้นักเรียนมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ข้อสังเกต ข้อเสนอแนะ ควรมีการเสริมแรง โดยการให้กำลังใจ กล่าวชมเชยยกย่อง นักเรียนที่ทำกิจกรรมการแข่งขันซูโดกุได้ถูกหมด และให้กำลังใจนักเรียนคนอื่น ๆ ที่ทำถูกไม่หมด เพื่อให้นักเรียนมีกำลังใจในการทำครั้งต่อไป 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 7.1 เผยแพร่บนเพจของโรงเรียนประดู่แก้วประชาสรรค์ 7.2 นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันซูโดกุ งานโครงการพัฒนาชุมชนบ้านราชภัฏซอฟต์พาวเวอร์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ตลาดบ้านราชภัฏระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทอง 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วม 1 คน 7.3 งานโคราชแมทสมิธซูโดกุแชมเปี้ยนชิพ 2025 ระดับประเทศ จังหวัดนครราชสีมา รางวัล ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญเงิน 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้เข้าร่วม 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รางวัลเหรียญทองแดง 1 คน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ